สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะฮะก็จะมา confirm นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับว่าการที่เราผ่านโฆษณาในสตรีมนะครับไม่ต้องไลฟ์สดนะครับก็ผ่านโฆษณาในสตรีมเหมือนตัวผมเองนะครับ เนี่ยผมเอาประสบการณ์จริงๆที่ผมเจอมานะครับว่าเฮ้ยผมผ่านโฆษณาในสตรีมแล้วนะ ไม่ได้ไลฟ์สดสักครั้งหนึ่งเลยนะครับ นะฮะ ก็เลยจะมา confirm ตรงนี้แล้วก็ให้กับเพื่อนๆเพื่อที่ว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าไลฟ์สดนะครับมันก็เขินอายเป็นปกตินะครับ นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยมันไม่เหมือนถ่ายวิดีโออย่างนี้นะอันนี้คือถ่ายวิดีโอนะครับมันไม่เหมือนถ่ายวิดีโอเราเวลาเราถ่ายไปเนี่ยเราไม่ถูกใจแล้วก็กดลบ แต่ไลฟ์สดนะเพื่อนๆมันคือแบบ มันเป็นถ่ายทอดสดสาธารณะมันไม่สามารถกดหยุดเอาใหม่มันไม่ได้นะเพื่อนก็เลยนั่นแหละก็เลยจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าใครไม่สะดวกไลฟ์สดก็ทำเป็นคลิปแล้วกันนะฮะ จะเป็นคลิปยาวคลิปสั้นก็ได้เพื่อนตามความสะดวกของแต่ละเพื่อนๆเลยนะครับ เราก็ลงอย่างนี้ทุกวันปกติอยู่แล้วนะเพื่อนนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงใครที่เพื่อนน้อยๆเนี่ยนะครับยังไม่ถึง 5,000 คนไปตามเพื่อนควบคู่กับการทำคลิปบวกอ่านกด Facebook นะครับทำอย่างเงี้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเพื่อนๆไม่ต้องสนใจว่ายอดวิวมันจะน้อยนะเวลาเราไปตามเพื่อนนะเพื่อนก็จะมาดูช่องดูคลิปเรายอดวิวมันก็จะเพิ่มขึ้นพร้อมกับคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วก็ตามเพื่อนไปดูเพื่อนแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับมันจะวิ่งอย่างนี้วันใดวันหนึ่ง ครีเอเตอร์ติดกระแสเข้ามาครีเอเตอร์ติดกระแสเข้ามานะเพื่อนๆนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าที่มันติดกระแสเนี่ย AI จะเข้าครั้งนี้สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ไหนเราไม่รู้นะครับเหมือนของผมเนี่ยผมก็รอมานานเหมือนกันนะครีเอเตอร์ติดกระแสนะครับ แล้วก็บังเอิญดูถูก AI ดันคลิปนะครับดันให้กับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็เลยได้เข้ามาดูคลิปนะครับแล้วก็อาจจะโดนด้วยที่คลิปด้วยนะฮะก็เลยมีการแชร์ 60,000 นาทีนะครับ2 วันนะครับ ผมมาตามเพื่อนเนี่ยนะฮะแลกกันจนถึง 3,000 3,000 ขาดอีก2,000นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันผมตาม 3,000 กว่านะครับขาดอีก1,000 กว่านะฮะ นั่นแหละพอถูกดันปุ๊บนะฮะเพื่อนๆผ่านเลย 5,000 คน นาทีก็ผ่านใช้เวลาแค่2 วันผ่านโฆษณาในสตรีม มีแจ้งมาที่กระดิ่งนะครับคลิกเข้าไปนะฮะตั้งค่าได้เลย นะครับไม่ต้องรอ 30 วันฮะตั้งค่าได้เลยนะครับ ก็เลยจะมา confirm ตรงนี้แหละว่า เฮ้ยไม่ต้องไลฟ์สดก็ผ่านโฆษณาในสตรีมได้โอเคนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมนะเพื่อนๆลองดูหลายๆช่องแล้วก็มาประมวลอีกทีหนึ่งว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนเพื่อนๆก็ทำตามนะฮะไปทางนั้นดีกว่าโอเคนะครับสวัสดีครับ